มีลูกค้าอย่าเพิ่งกวน ไม่รู้แบบรู้สึกเกรงพี่โกสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้แวร์ทูรันพามาดู ที่สุดของที่สุด ต้องคนนี้ถ้าไม่สนิทกัน อย่ามายุ่งกับเขา <laughs> นี่คือพี่โกนะครับพี่โกตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Bike Station นะครับขอนแก่น Bike Station ขอนแก่น ก็ร้านนี้ก็ มีหมดแหละจะเอาอะไรพี่โกหาให้ได้หมดพี่โกเป็นใครดีกว่าคิดว่าหลายคนน่าจะรู้จักอยู่แล้วแต่ก็คร่าวๆเนาะแน่นอนก็เจ้าของร้านจักรยาน Bike Station แล้วก็มีเว็บไซต์หนึ่งที่ผมชอบมากเลยของพี่โกนี่เนาะใช่ไหมก็คือเว็บไซต์
ใช่ฮะ
Cycling Support ตัวนี้ต้องไปดูเพราะว่าบทความเกี่ยวกับจักรยานเกี่ยวกับสุขภาพของคนนี้ครับพี่โกยังเป็นเจ้าของคาร์บอนเทคด้วยไหม
ใช่ฮะจะทำเกี่ยวกับพวกจักรยานล้อจักรยานจริงๆ ล้อคาร์บอนก็ทำมา17ปีที่แล้วแล้วก็เริ่มแรกของ เมืองไทยอ่ะ
ผมยังไม่เริ่มปั่นเลยนะ <laughs> 17 ปีเนี่ยครับคนนี้เลยนะครับมีคำถามอะไรอยากถามก็ถามพี่โกได้แต่ควรไปศึกษาข้อมูลมาบ้างไม่ใช่ว่ามาถามเลยไม่ได้ เสียเวลาทำมาหากิน มาร้านพี่โกทั้งทีก็แน่นอนเราก็ต้องอยากรู้เนาะว่าแบบเฮ้ยร้านนี้เนี่ยทำอะไรยังไงบ้างคือเราสามารถมาทำอะไรได้บ้างที่ร้านนี้ครับ
อืมฮึก็ ดูแล service รถจักรยานเสือหมอบ โดยทั่วไปนะฮะ
ครับ
ครับแล้วก็เรื่องพวก อุปกรณ์ไฟฟ้าเกี่ยวของจักรยานอะไรเงี้ยเราก็ ดูแลทำให้ได้
ไฟฟ้าของจักรยาน
ประกอบ
ไม่มี <laughs> ยังเป็น mechanic ล้วนๆแล้วนอกจากนั้นพี่โกก็ยังมีร้านแว่นตาด้วยถูกไหมครับ
ใช่ร้านแว่นตา
ร้านแว่นตาด้วยนะครับอกลงอกเล่อะไรอย่างเงี้ยได้หมด
ให้คำปรึกษาได้แต่สั่งก็ไปสั่งเองเพราะว่าผมก็ไม่ได้อะไรด้วย
อ่า อ่า อ่าครับ
ถ้าผิดก็โดนด่าอีกไม่เอา
โอ้ยแจ๋วที่ร้านนี้สั่งจักรยานอะไรได้บ้างครับ
ผมก็จะใช้บริการของคนของเพื่อนๆที่รู้จักกันที่มีธุรกิจเครือข่ายของเพื่อนเพราะว่าการคุยการสื่อสารมันจะง่ายแล้วก็ไม่โดนบังคับในเรื่องต่างๆเพราะผมก็ไม่ชอบให้ใครมาบังคับ
อ่า ครับ
อะไรก็อย่างที่ผม
อันนี้รู้ครับ
ขายของขายอะไรอย่างนี้ก็ไม่เคยบังคับร้านค้าอยากขายได้เท่าไหร่ในปีนี้ถ้าคุณมาถามคำถาม
ต้องมากำหนดยอด
บ้าๆโง่ๆอย่างนี้ผมก็อยากขายได้วันละ เป็นหลายๆล้าน
ใช่ใช่เออเนาะ
แต่คือมันไม่มีคนเข้ามาซื้อแล้ว
<laughs> อ่า
คือจะยังไงอ่ะคือเขามันก็ต้องไปตามเศรษฐกิจตาม
อืม
กลไกนั่นแหละ
ใช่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 เนาะ
ก็อย่าไปถามนะว่า พวกบริษัทก็ว่าอย่าไปถามว่าคุณต้องเพิ่มยอดขายเท่านี้ทุกร้านอยากขายหมดอยากรวยหมดนั่นแหละแต่มันไม่มีคนเข้ามาซื้อ
ก็ต้องเข้าใจด้วยนะเออเข้าใจด้วยก็นี่ไงคำแนะนำจากพี่โกนอกจากนั้นแล้วพี่โกครับร้านนี้กับ token นี่คือยังไงครับพี่โก
ทางผมก็เป็น คนจำหน่าย token
เป็น distributor
ฮะแล้วก็จะมีคนกระจายจัดจำหน่ายสินค้า
ครับ อื
คือทาง
ม
Bike Center ที่เขาก็จะจำหน่ายสินค้าให้พร้อมกับแบรนด์
อืม
Java
ครับ
ไปด้วย
มันแทบจะหมดแล้วแหละพี่
คนดูแล
<laughs> มันแทบจะหมดวงการแล้วแหละเนี่ย
ถ้า token เขาจะทำผลิตภัณฑ์สินค้าอะไรใหม่ๆเขาก็จะสอบถามจากผมขอคำแนะนำก่อนที่จะทำสินค้าใหม่อะไรออกมา
ครับ อืม
เพราะว่าอยู่กับเขามานานเป็น10 ปี
ว้าว โอ้10 ปีคือพี่โกเป็น distributor ก็คือคนเดียวในไทยนี่แหละอยู่มา10 ปี10 ปีก็แน่นอนคำแนะนำเกี่ยวกับ token ถามพี่โกได้นะครับอยากจะรู้ว่าแบบเฮ้ยพี่โกเนี่ยมีประสบการณ์เกี่ยวกับจักรยานเนี่ยแบบนอกจากในเมืองไทยแล้วก็ยังมีที่อื่นเนาะใช่ไหม เป็นยังไงอะไรยังไงบ้างครับแบบ
เริ่ม ตั้งแต่ยังเรียนไม่จบ ก็ไปติดต่อไต้หวัน 17-18 ปีที่แล้ว
อืม
จนตั้งแต่สมัยที่ว่าคนยังไม่รู้ว่าไต้หวันเนี่ยเขาเป็นผู้ผลิตจักรยาน
อ่า
คือเอาของเข้ามาบอกว่าไต้หวันนี่เขาร้องยี้เลยอะว่า
เพราะว่าอะไรวะไต้หวัน
อะไรจาก อะไรจากไต้หวันอะไรเงี้ย
อืมไม่เหมือนสมัยนี้เนาะถ้าเฮ้ยจากไต้หวันเราเฮ้ยเฮ้ยคาร์บอน
ใช่ ใช่
เออ
พอเราคลุกคลีอย่างนี้นานๆเราก็จะรู้จักกับคน
อืม
ที่ต่างประเทศแล้วอะก็เยอะว่าโรงงานนี้ดีไม่ดีอะไรต่างๆ
ครับ อืม
ก็โดนมาเยอะเจ็บมาเยอะบ้างมัน
อ่าเจ็บมาเยอะเจ็บมาเยอะ
<laughs> ก็เรียนรู้จากประสบการณ์นะ
<laughs> เออ
<laughs> ว่าโรงงานนี้ไม่แบบ
เออ
ไม่ดีอย่างเงี้ย
อ่าแล้วก็
มันก็จะมีโรงงานที่ ทำอะไรมามันก็ทำดีตลอดอย่างเงี้ยมันก็จะเราก็จะรู้
แสดงว่าแต่ละยี่ห้อเนี่ยประวัติอะไรชิ้นไหนมาจากไหนเนี่ยจริงพี่โกรู้
ก็พอรู้
ก็พอรู้ก็พอรู้
รู้
รู้รู้รู้อ่า
คือถ้าอยากรู้ก็ยกหูถามเพื่อนที่ไต้หวันมันก็จะบอกได้ว่า
อ่า ครับ
โรงงานนี้ ทำดีไม่ดีทำอะไรบ้างยี่ห้ออะไรบ้างอะไรต่างๆก็รู้สืบได้ง่ายๆ
อืม ครับ ง่ายๆสำหรับพี่โกเลยง่ายๆอย่างพวกเราอาจจะต้อง Google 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 ไป
Google มันก็ไม่มี
ไม่รู้เรื่องอะไรอยู่ดีเออคำถามต่อไปก็คือพี่โกเนี่ยก็คงจะใช้ จักรยานมาไม่รู้กี่ยี่ห้อแล้วคือผมว่าน่าจะดีไม่ดีก็หมดนะเออเท่าที่เราจะนึกออกใช่ไหม
ก็ยังไม่เกือบหมดหรอกแต่ก็
ก็ไม่เกือบหมด
ถ้าเงินมันเหลือเยอะก็จะหมดอยู่หรอก
ก็จะหมด
<laughs> อาจจะหมดตัวก่อน
<laughs> ยี่ห้อไหนบ้างที่พี่โกประทับใจ
<laughs> ล่าสุดที่ลองก็รถ Scott Foil ทางเรียบสุดยอด
อืม
ไหลดีมาก
ครับ
ฮะแต่ว่ารถขึ้นเขานี่ก็ ผมก็ยังไม่ได้ เห็นมีรถตัวไหนที่มันจะทำให้คุณแบบ ไหลขึ้นเขาเหมือนตกเหวก็ไม่มีนะ
ก็ไม่มีไม่
มันถ้าไม่ได้ซ้อมมันก็เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มันก็ต้องซ้อมโอเคโอเค
โดยรวมก็จะมีพี่นา
พีนานี่ก็คือ Pinarello นะ Pinarello
พี่นาโลถ้าดูความคุ้มค่าของแบรนด์ก็จะมี Giant ยี่ห้อหนึ่งที่น่าสนใจก็เฟล
เฟล
เพราะเฟลมันก็ทำมาจากโรงงานที่ไต้หวันที่ ผลิตเฟรมได้ดีมีคุณภาพแล้วก็ราคาก็ไม่แรงมากในเมืองไทย
ครับ แล้วอย่างยี่ห้ออะไรอีกล่ะที่แบบบ้านเราไม่ค่อยใช้กันแต่ผมเห็นพวกระดับโลกมีนะพวกแบบซาโต้อะไรเงี้ยพี่โกก็เคยลองมาแล้ว
ซาโต้ก็เป็นคนแรกที่ติดต่อเขาเลยแล้วก็ผมก็ถึงขั้นกับเขียนมิติรถให้เขา ทำรถขึ้นมาให้ผมขี่คนเดียวเลยคือกำหนดองศาท่อมุมคอต่างๆความยาวทุกข้อ
ครับ
เอง
ครับ
แล้วก็ให้เขาทำมาให้
ผมนี่แหละทะลึ่งไปถามตอนนั้นจำได้เลยออกทริปด้วยกันผมแบบพี่คันนี้คืออะไรผมไม่รู้จักเลยตอนผมนี่แหละเป็นคนถาม
แต่มันก็มีอีกเยอะอยู่นะ
ครับ
ที่หลายยี่ห้อที่อยากลองแต่ก็ยังไม่ได้ลอง
ครับ แล้วเรื่องปั่นจักรยานเนี่ยพี่โกเนี่ยเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวนี้ไปแข่งบ้างไหมหรือว่าอะไรยังไงพี่โกซ้อมนะครับซ้อมตลอดตอนแทบจะทุกวันเนาะ
แทบจะทุกวัน <laughs> พอมีลูกมาก็ได้ซ้อมวันละชั่วโมง
แทบจะทุกวัน
<laughs> มา 3-4 ปีแล้วก็ซ้อมวันละชั่วโมง
นี่คุณพ่อลูกสองคุณพ่อลูกสองนะครับ
ว้าวซ้อมน้อยลงแต่ก็พยายามอยากจะซ้อมมากขึ้นเพราะว่าเดี๋ยวปีหน้าจะขึ้นมารุ่น40ปี
ครับ
เราก็จะกลับมา ซ้อมได้
ครับ
ก็อยากจะซ้อมให้มันเยอะขึ้นจะได้ กลับมาแข่งให้มันเต็มที่หน่อยอะไรเงี้ย
กลับมาแข่ง ครับพี่โกนี่นะครับถ้าไปงานไหนนี่โพเดียมนะครับแบบชัวร์ครับและที่ชัวร์ไปกว่านั้นนะถ้าโพเดียม ไม่รอเอารางวัลไม่รู้รีบไปไหนแค่นั้นไม่พอ
วีซ่ามันเท่านั้นแหละ
เอาวีซ่ามีแค่นี้
<laughs> มันเท่านั้นแหละ
นะคนมีครอบครัวใช่ก็ต้องรีบพาไปดูนั่นไปเที่ยวต่อไปเที่ยวต่อพี่โกนี่ยังวิ่งได้ดีด้วยนะครับของเราใช่ไหม Where to Run เราเอาทุกอย่างนี่วิ่งดีด้วยนะ
ก็วิ่งดีในระดับหนึ่งหยุดวิ่งไปกี่เดือนกี่ปีก็ช่างก็คือถ้ากลับมาวิ่งก็ได้เพจ5ปกติธรรมดาอะไรเงี้ย
ไม่5หรอกครับล่าสุดพี่โกนะครับไม่เพจ5ครับ440หรือ43อะไรนี่แหละ
438
ประมาณนี้ครับอันนี้พูดถึงระยะมินินะครับน่าเกลียดมากครับเพราะว่าซ้อมน้อยแล้วเวลาดีนี่คือไม่ไหวนะเอาเปรียบมากเลยแล้วนี่ก็คือพี่โกนะครับก็แน่นอนประสบการณ์เรื่องจักรยานอะไรก็เยอะมากทั้งไม่ว่าจะเป็นประสบการณ์ทางด้านการทำจักรยานหรือว่าการแข่งขันก็เต็มเต็มเปี่ยมนะที่นี่นะครับมีปัญหามาได้เลยพี่โกอยู่ที่นี่นะครับนี่คือ
วิ่งอยู่
Bike Station นะครับที่ขอนแก่น
แต่ปัญหาเรื่องเงินไม่ต้องมา
ถ้าเรื่องเงินไม่ต้องมา โอเค
<laughs>
ขอบคุณครับ
ครับ